ครับพี่เสือครับ พี่เสือครับผม นั่งนี่ลูก นอนนะลูก พี่เสือครับ ร้อนเหรอลูก ฮะ เสือร้อนเหรอ ร้อนร้อนเหรอลูกเข้าบ้านนอนเหรอลูกไม่ออกข้างนอกวันเนี้ย ไม่ออกเหรอลูกไม่ออกเหรอ น้องไปไหนล่ะลูก หืม น้องไปไหน เสือ น้องอ่ะน้องมายังอ่ะชมพู่ไปไหนอ่ะ ฮะ ชมพู่ไปไหนครับ หืม พี่เสือ พี่เสือครับ น้องไปไหนครับ น้องอยู่ไหนพี่เสือ ฮะน้องไปไหนครับลูก น้องอยู่ข้างนอกเหรอ เออน้องอยู่นอก แล้วน้องไม่เข้ามาเหรอ เข้ามาไหม ฮะ เขาไม่เข้ามาแล้วไม่เรียกน้องเข้ามาเหรอลูก น้องทำอะไร น้องไปกินหญ้าข้างนอกเหรอ อ๋อกินหญ้าข้างนอกแล้วไม่เรียกน้องเข้ามาด้วยล่ะ เอ้าหนูเข้ามา หลบร้อนเหรอลูก หืม เหรอ พี่เสือ เหรอลูก หืม ไหนคุยกับพ่อก่อนอย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วง อย่าเพิ่งง่วงครับลูกอย่าเพิ่งง่วง ฮะ อย่าเพิ่งง่วงนะครับ เดี๋ยวคุยกับพ่อก่อนคุยกับพ่อก่อน ฮะ อืม หนูจะนอนเหรอ นะลูก ง่วงนอนเหรอ แดดร้อนเหรอ ร้อนมากไหมข้างนอกอ่ะ ร้อนมากไหม มาก ก็หนีเข้าบ้านเลย เออหนีเข้าบ้านเลย นะลูก อ๋อพ่อจะไม่กวนหนูให้หนูครับ นะ เอาพัดลมไหม เอาพัดลมเป่าไหม เอาไหมลูก เอา เหรอ เออหนูจะไปไหนล่ะ หนูคัน โอ้คัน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  ไหนพ่อดูสิคันตรงไหนเดี๋ยวพ่อเอายาทาให้เอายาไหม เอา <laughs> เออโอ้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 ครับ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 จะนอนพ่อ จะมานอนตักพ่อ นอนตักพ่อเหรอ อยากนอน